วิสาหกิจเกษตรดอนชาติพืชปลอดภัยอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2562 จากสมาชิกจำนวน 7 คน โดยมีนายสุรัตน์วรวิบูลย์สวัสดิ์ประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรดอนชาติพืชปลอดภัยบอกว่า มีความสนใจธุรกิจกัญชาเพราะเชื่อมั่นในสรรพคุณของกัญชาเพื่อทางการแพทย์จึงได้ไปอบรมศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกัญชาเพื่อต่อยอดในการทำธุรกิจ ภายหลังจึงได้ออกผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิยาหม่องยาดมน้ำมันนวดและสบู่ และได้เพาะต้นกล้ากัญชาออกจำหน่าย โดยปลูกในโรงเรือนปิดจำนวน 5 โรงเรือนในพื้นที่ 2,800 ตารางเมตรในเนื้อที่ 15 ไร่ และยังจำหน่ายใบกัญชาอบแห้งอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันหลังการปลดล็อกกัญชากัญชงที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้การใช้กัญชากัญชงเป็นที่ยอมรับและแพร่หลายในประชาชน จึงทำให้มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงทยอยเข้ามาขอความรู้ในการเพาะปลูกต้นกล้ากัญชาตลอดจนติดต่อขอซื้อต้นกล้าเพื่อใช้ประโยชน์ในทางพาณิชย์ ด้านนายธัญพัฒน์เทียมสุวรรณผู้ปลูกกัญชาของวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในผู้มาติดต่อเพราะเห็นโอกาสทางธุรกิจหลังการปลดล็อกกัญชากัญชง ถึงแม้จะยังไม่แน่ใจว่าจะนำต้นกัญชาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจต่อไปอย่างไร
วันนี้เข้ามาคุยเกี่ยวกับการเพาะกล้าของเมล็ดพันธุ์กัญชานะครับ ซึ่งทางวิสาหกิจชุมชนที่นี่ก็คือเสมือนเป็นความร่วมมือกันนะครับเรามาขอคำแนะนำคำปรึกษาในการเพาะปลูกเป็นเบื้องต้น แล้วเราจะ เข้าไป พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อะไร แล้วแต่ ทางสมาชิกว่าจะ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรออกมา
ประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรดอนชาติพืชปลอดภัยฝากคำแนะนำสำหรับวิสาหกิจชุมชนที่สนใจจะใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชงว่า ควรจะมีตลาดรองรับก่อนการวางแผนปลูก และอยากฝากให้รัฐบาลช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่อยากจะใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชงเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดในการทำธุรกิจกัญชากัญชง หรือช่วยหาตลาดรับซื้อด้วยเพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืน
ถ้าคนปกตินะครับถ้า เพื่อสุขภาพนี่ผมว่าคนละ3ต้น5ต้นนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับสำหรับสุขภาพนะครับแต่ว่าทยอยปลูกคือ พืชพวกนี้เป็นพืชล้มลุกถ้าปลูกมากมันก็ตายครั้งเดียวโตครั้งเดียวมันโตเร็วเพราะฉะนั้นค่อยๆปลูกเดือนนี้ต้นหนึ่งเดือนหน้าต้นหนึ่งหรือเดือนละ2ต้นไป3เดือนนี่ผมว่าครบวงจรอยู่ครับสามารถใช้ในครัวเรือนได้นะครับแต่ถ้าจะปลูกเยอะๆนี่ก็ ให้มองถึงว่าปลูกแล้วจะเอาไปไหนได้คิดช่วยกันนะครับซึ่งตัวผมเองก็บางทีก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะติดต่อกับบริษัทใหญ่ๆนะครับทุกวันนี้ว่า จะเอาไปทำอะไรได้บ้างแล้วก็ในราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นเรื่องที่เกษตรกรต้องการอยู่แล้วนะครับหรือว่าวิสาหกิจต้องการการส่งเสริมแต่ทีนี้ในหน่วยงานของรัฐเองจริงก็ไม่ได้สะดวกไปทุกเรื่องนะครับจะติดขัดเรื่องข้อกฎหมายเรื่องงบประมาณนะครับพวกนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเขาชัดเจนตรงนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องดีต่อเกษตรกรนะครับ
ทั้งนี้นายสุรัตน์ยังได้เปิดเผยแผนการตลาดเพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจจากกัญชาต่อไปว่าได้รับใบอนุญาตในการจัดตั้งคลินิกกัญชาทางการแพทย์ และมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำคลินิกในพื้นที่แล้ว ขณะนี้อยู่ในระหว่างการประชาสัมพันธ์คลินิกก่อนจะเปิดทำการเมื่อมีความพร้อม นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟที่จำหน่ายชาจากใบกัญชารสชาติดีมีหลายรสชาติให้ลิ้มลอง ตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศในสวนริมน้ำที่ร่มรื่น และกำลังก่อสร้างรีสอร์ทเพื่อเตรียมความพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวในอนาคตอีกด้วย ทั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจอยากขอคำแนะนำในการปลูกต้นกัญชาหรือสนใจในสินค้าของกลุ่มสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook วิสาหกิจชุมชนเกษตรดอนชาติพืชปลอดภัย ทีมข่าว NBT TV อีสานรายงาน